แถวพนัส
โอ้ จอดพีทีก่อน เติมน้ำมันไหมอ่ะ
เติมทำไม เต็มถังแล้ว
เอ้า ก็เติมให้มันเต็มถังไง
มันเพิ่งจะลดไป 2 ขีดเอง
เออ ก็เติมให้มันเต็มถัง
เติมวะ ถ้ามีตังค์ก็เติมวะ
อู้ รถบัส เข้าปั๊มพีทีก่อน อู้
ปิดเพลง
อู้
อุ้ย รถใครอ่ะ สวยจัง อู่ไหนเนี่ย อู่
ปาดติโท เรียงกันขนาดนี้เลยนะ
งานเดียวกันหมดเลยตัว
อู้ อู้ ดากลาย ดากลายไหม อู้
อุ้ย สวยดิ แต่ลายเขาสวยนะ
ทีมงานไหนอ่ะ เขาจอดทำไมกันนะ
ไปถามเขาว่า
ฮะ
อุ้ย กี่พ่วงอ่ะ
เปิด ทีมงานไหนเนี่ย
อุ้ย เกือบ 20 พ่วงเลยนะ
อู้ ปื๊ดติโท
อู้ สวยมากเลย
สวยอ่ะ ยังสวยเลยอ่ะ
เงาแวบเลยอ่ะ
เขาทำอะไรอ่ะ นี่เขาทำอะไร ถามเขาดูดิ พี่จอดทำไมครับ เนี่ย
เปิดปะ
เปิดติโท ทำไมเยอะใช่ล่ะ
ไปไหน
ฮะ
เฮ้ย คนนี้ไปไหน
เข้าห้องน้ำเหรอ เข้าไหมอ่ะ
เขา
เนี่ย
อุ้มมันลงไปก็เต็งก็ถ่ายว่ะ ฉันยังถ่ายได้เลยเวลาฉันอุ้มมันอ่ะ เออ
ยิ้ม ยิ้มก่อนเลย ยิ้ม ยิ้ม เปล่า
มา อุ้มลงไปแล้วตัวเองก็ยืนรอ เดี๋ยวจองไว้ เอาคันไหนเปล่า <laughs> อยากได้แบบไหน
ไหนคันไหนแรงเมื่อเช้าอ่ะ ลูกน้องทักมาบอกอ่ะ ฮะ คันไหนอ่ะ ลูกน้องทักมาบอกอ่ะเมื่อเช้าอ่ะ ทุกคันเลยใช่ไหม โอ้โห เมื่อเช้าลูกน้องบอกว่ามีรถเดียวบ้านเนี้ยแรงๆ อ่ะ เย้ เออ ลืมเอาสติกเกอร์มาให้อยู่หน้ารถ เอามาทุกคันเลยเนี่ย ทุกคันเลยเนี่ย นี่ครับ ทีมงานบ้านเพชรจินดานะครับ สวยทุกคัน อันนี้รองานเหรอ รอเงินด้วย รอเงินเติมน้ำมันไง <laughs> หยอกหยอก นี่ขึ้นที่ไหน
แถวนี้แหละ
อ๋อ รอใช่ไหม เนี่ยครับ เดี๋ยวเราเอาสติกเกอร์ก่อน เอาสติกเกอร์นะครับ ก็ทีมงานนครปฐมนะครับ สวยมากเลย สติกเกอร์เขา เดี๋ยวเราเอาสติกเกอร์ไปแจกนะครับ ไปแจกไปให้นะครับ บ้านแถวนครปฐมส่วนมากจะชอบลายเนาะ นี่เอาสติกเกอร์มาแจกเลย นี่ครับสติกเกอร์ นี่เอาไปแจกทีมงานบ้านเพชรจินดาครับ นี่ก็ใส่บังฝุ่นครับ เดิมๆครับ เดิมๆนี่วิ่งแรงกว่า ใส่บังฝุ่นเต็ม นี่ครับ 13 คัน เอาไป 15 ไม่รู้ว่าใครจะได้อีกก็ที่เหลือ ใครจะมารับเนี่ย เอา นี่ครับ ครับ แจกทุกคันนี้แรงเลยนะ ติดสติกเกอร์ไปอะ แรง <laughs> เพิ่มไป 20 <laughs> เพิ่มไป 20 นะครับ โอ้โห มีแต่คันแบบ จัดเต็มทั้งนั้นเลย ดูดิ สวยมากเลย ดูแบบเรียงแบบ อื้อหือ เหมือนจอดงาน meeting เลยอะ ถ้าจอดหันหน้าออกไปข้างนอกนี่งาน meeting คักๆเลยเนี่ย <laughs> ปะ ไปไอ้สุรินทร์ดีเซลด้วยกันไปทั้งหมดนี่เลย ตัดลูกไว้ที่ไปหมดนู้นเลย เขาคงจะงงน่าดูเนาะถ้าไปนู่นนะ ไปหมดทีมเลย เอาช่างเอียวเอาทีมงานอะไรมานี่เยอะแยะจัง
นี่ยังมาไม่หมดเลยเนี่ย
เหลืออีกกี่คัน
ทั้งหมดเลย 25 คัน
ทั้งหมดบ้านเลย 25 คัน แล้วก็ลงรถเล็กอีกรวมไปแล้ว 50 คันพอดี ประมาณนั้น แมคโครด้วยอะไรด้วย รถเทรลงเทรลเลอร์ เยอะนะครับ อยู่แถวนครปฐมเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ บางเลน
บางเลน ใกล้ๆสมุทรปราการ
ไม่
เอาไม่ใช่ ครับไปแล้ว เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ ทีมงานขจรอะไรวะเมื่อกี้วะ
ขจรชัย
ขจรชัย กิจขจรชัย
เออ
กิจขจรชัย โอ้ชื่อเขาก็เรียกง่ายอยู่ แต่เราอ่านผิดเอง นี่อยู่
โง่งั้นเลย
เบอร์เขาก็โง่นี่แหละ แต่มีคนโง่กว่าเราอ่ะจีเออะโง่กว่าเราอีก โง่เพราะอะไร เพราะว่ามันรักเราไงบานเจี
โง่มาได้เจอไง
ยบ เออเออนี่ไปแล้ว bye bye นี่เขาจอดอยู่ปั๊มพีทีครับดูไอ้นั่นทำอะไรหนูฮะ
ค่ารถมาจอดไว้นี่ทำไม
เอ้า
ไปดูดิ
เออ
ทำไมเอามาจอดไว้ตรงนี้ล่ะ
หนู
อยู่ไหนนี่จอดอยู่ที่ไหนนี่
ปั๊มพีทีนี่เร็ว
พีทีไหนล่ะ
ทำไมมันมาจอดอยู่นี่ล่ะ
มาทำอะไรอยู่ตรงนี้ เอาแม่หายไปไหนล่ะ
นั่น
หนีไปเที่ยวไหนละมึง
โอ้ ไปมาไม่บอกอะไรเลย ลูกน้องว่ะ
รถใครนี่
ฮะทำไมมันมาจอดอะไรอย่างงี้ล่ะ นั้น
อ๋อ
ดูมาตัดลูกไว้ แล้วตัวแม่มันเอาไปไหนอ่ะ
ดูรถพ่วง เฮ้ย
โอ้ตายตายตาย
เอาพี่เขียวเอารถพ่วงมาจอดทำอะไรตรงนี้นี่
ลูกรถพ่วงมาจอดตรงนี้ตัวแม่มันเอาไปไหนล่ะบัดนี้ โอ้ ตัวเองลองโทรหามันดูดิว่ามันเอาไปรถไปไหนเนี่ย
ตามหาสิ
มัน ไปเช็คอะไรบ่ ทำไมมันไม่โทรบอกอ่ะ เนาะ
รู้แล้วโทรไปดูวะ
โทรไปถามมันดูดิ
น้องเธอ
ลูกน้องฉันได้ไงลูกน้องเธอเลยเธอเป็นคนจ่ายเงินเดือน
โทรไปถามดูเลยเอารถมาจอดทำอะไรตรงนี้
นี่
ฮะ
ลูกน้องอ่างเปานี่เถ้าแก่เปาเด้เขาเป็นลูกน้องคือกันดิ
เออ เอาหางมาเอาลูกมาจอดไว้นี่แม่หายงั้นน่ะเดี๋ยวลูกก็ร้องหานมหรอก
ร้องหานม ร้องกินนม
ใช่ไหม
หวานเจี๊ยบ โอ้ตายตายตายเนี่ย จอดทำอะไรวะ
จอดทำอะไรล่ะ
มันได้ไลน์มาบอกไหมอ่ะมันไปไหนมาไหนอ่ะ
ไม่ได้บอก
อ๋อแล้วทำไมมันไม่บอกอ่ะ ปกติมันก็ต้องบอกดี
ไม่รู้ใครสั่ง ให้มันมาจอดตรงนี้น่ะ
อะไร
ใครสั่งหรือเปล่า
มีใครรู้บ้างว่า ตัวแม่ไปทางไหนครับ <laughs> มีใครรู้บ้างครับ FC มีใครรู้ไหม ว่า ตัวแม่เขาเอาไปไหนเนี่ย เขาตัดไปไหนเนี่ยใครเจอบ้าง คอมเมนต์กันมาหน่อยครับคอมเมนต์กันมาหน่อยไปเดี๋ยวเราก็เดินทางแหละ มุ่งหน้าไปอะไรนะตลาด อะไรนะ
อะไรวังสามหินบอกวังอะไรไม่รู้
ตลาดวังสามหมอไม่ใช่ตลาด อะไรวะ
สามวัง
ตลาดสามวังนะครับตลาดสามวังพนัสนิคม ไปแล้ว bye bye จับ GPS ให้หน่อย อันนี้ก็ เที่ยงไปเลี้ยวขวาตรงนี้ไหม ไปแล้วครับเจอกันคลิปต่อไปแล้วนะครับบ๊ายบาย